อ่ะอยากให้พูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรกของเบนซ์กาฟิวด้วยนะครับแล้วก็เราเคยร่วมงานกับ
ครับผม
DRAlly แล้วหนึ่งครั้งนะครับก็รู้สึกว่า
ครับ
มันเหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกันนะครับ
เอาจริงครั้งแรกคือสนุกมากนะครับแล้วก็รู้สึกแบบ
ใช่ใช่
enjoy สุดๆจนแบบว่าเราต้องขอพี่หมอแล้วก็
พี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กเลยว่า
อ่า
ขอเหอะรอบหน้าถ้ามาร่วมงานขอเป็นพรีเซนเตอร์ ก็เลยแบบว่าได้
<laughs> ในฐานะพรีเซนเตอร์แทนละกัน
ในฐานะพรีเซนเตอร์แทนก็เลยแบบว่าได้มายืนตรงนี้วันนี้เลยฮะ
อ่า ครับ
วันที่เขาติดต่อมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
โหเอาจริงนะ
อุ้ย สมความปรารถนา
อึ้ง
<laughs> สมความปรารถนาแล้วก็อึ้งด้วยแล้วก็ดีใจครับที่มองเห็น
<laughs> อึ้งเลยฮะ
อะไรเล็กๆน้อยๆในตัวเราแล้วก็มันเข้ากับแบรนด์พอดีอย่างผมเนี่ยเป็น
ครับผม
DRAllySunscreenbodyLotion กลิ่น Be Fresh เนี่ยก็ชื่อก็เข้ากับผมอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ
ครับ
B ย่อมาจาก B Ben นะครับ Fresh ก็คือสดชื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนึกถึง
ครับ
benzalert ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะเป็นกลิ่นประมาณไหนของเบนที่บอกว่า
กลิ่นของผมอ่ะก็มีความสดชื่นมีกลิ่นดอกไม้ปนๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจะได้ความเขาเรียกว่ากลิ่นที่มันค่อนข้างที่จะ fresh อยู่สม่ำเสมออะไรตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรของกาฟิลอะเขาวิเคราะห์มาว่าเป็นแป้งเด็ก
ครับผมของผม เป็นแป้งเด็กครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าหอมไงเนี่ยเดี๋ยวผมทาแล้วมาดมใกล้ๆไหม
อืม อ่า
บ้านน่าเกลียดได้เหรอ
อ๋
ไหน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 
ผัดกันดมอ่ะไม่งั้นทาแล้วผัด
อ
ไม่เชื่อหรอ
กันดม
อ่
ก
ไม่ผัดกันดมว่า
ว่าหอมจริงหรือเปล่า
วิเคราะห์ว่ามันจริงหรือเปล่าเหมือนกลิ่นคุ้นเคยไหม
อ่าอ่า
อ้าว
เออ
กลิ่นแมวเด็ก
กลิ่นแมวเด็กเป็นยังไงนะ
อ่า
อ๋อบีบจริงจังมากเยอะเชียร์
นิดหน่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่า อ่ะหอมไหมฮะ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่ คนละหอม
พี่ไม่ติดนะอ่ะ
<laughs> พี่ไม่ติดนะ
นี่ไม่ติดเหรอหอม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 
หอมเหมือนแป้งเด็กเลย
อ่ะวิเคราะห์ไปยังไงบ้างมันเป็นกลิ่นคุ้นเคยไหมเบนที่เราเคยดมมา
เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย คุ้นเคย แต่ว่าไม่ค่อยได้ดมบ่อยหรอก
อ่า
อ๋อ
มาถือโอกาสดมที่นี่แล้วกัน
อ่า
เออ
เอาจริงก็เป็นกลิ่นแป้งเด็กที่เราแบบว่าคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยในสมัยเด็กๆที่แบบเคยทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ อ่า อ่า
แต่พอทาไปแล้วเนี่ยก็เหมือนย้อนวันวาน
อ่า
อีกครั้งครับ
ใช่ครับ
อ่ะแต่ตาเบนทาบ้างอ่ะ
อุ้ย นี่ทาปุ๊บนี่สดชื่นเลยนะ
อู้ยหอมมากเลย
ยัง
โอเค
<laughs> อ่าอ่าอ่า ลอง
ครับ อืม หอมครับใช้ได้เลยสดชื่น
สดชื่นไหม กลิ่นสดชื่นเป็นไง
สดชื่น
หอมยังไง หอมยังไงมันหอมยังไง
<laughs>
มันหอมอย่างเงี้ยฮะ
ว้า
จริงๆพอดมแล้วมันเป็น
บ้าแล้ว
เบนยังไง
อะไรนะครับ
ดมแล้วมันเป็นเบนยังไง
เขินละ
ก็ดมแล้วมันเป็นเบนซ์นะครับก็คือจะมีความ fresh อยู่แล้ว
ครับ
ชื่อก็ตรงตัวเบนซ์ alert นะครับก็จะ alert มีความ
ครับ
fresh อยู่ตลอดเวลาเงี้ยพอดมไปก็รู้สึกว่าอยู่ได้ทั้งวันครับ
อืม อืม
คิดว่ากันแดดมันมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
โอ้ยเหมาะกับงานเราทั้งสองมากคือถ่ายละครก็ต้องทาเข้าก่อนเข้ากองนิดนึงแล้วก็ไปออกอีเวนต์ก็ทาก่อนแต่งหน้า
โอ้ย เรา ครับผม ครับผม ครับ ครับแล้ว
เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนผสมที่มันต้องอยู่คู่เรากับเราอยู่แล้ว
เอาจริงทุกวันนี้ก็ใช้อยู่เพราะว่าเราไปออก
ใช่ครับ
Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านเนี่ยเราก็ทา
อ่า อ่า
ตลอดเพราะว่าเราต้องเจอแดดตลอดไงครับ
ใช่ครับ
อืมอ่ะให้ฝากคนสนใจจะได้ติดตามซื้อได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผมก็ฝาก DRAllySunscreenbodyLotion ทั้ง 2 กลิ่นด้วยนะครับกลิ่น Be Fresh แล้วก็
ครับผม กิน Baby Snow ครับ
นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับ
ครับผม
Line Official ครับ แล้วก็ แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม
ทางออนไลน์นะครับ
Shopee
Shopee
อืม
Lazada นะครับเดี๋ยวจะมี
ครับ
TikTok ด้วย
ครับ
นะครับ ฝากด้วยนะครับทั้ง 2 กลิ่น รับรองว่าคุณใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะอย่างกิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้างเตรียมความพร้อมแค่ไหน
วันนี้เหรอ เตรียมพร้อมเตรียมเพลงมาร้องให้กับทุกคนได้ enjoy กันด้วย แล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เราก็รอลุ้นว่าจะมีอะไรด้วย
เอาจริงเซอร์ไพรส์เราก็ยังไม่รู้
ใช่เราก็ยังไม่รู้ด้วยเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งนะครับเราก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นมากๆ
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ นะฮะ ครับผม
เช่นกันครับ
ครับผมก็มาแจกความสุขให้กับ
อืม
แน่
แฟนๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ใช่ครับ ครับ
อืมอ่ะเป็นไงบ้างรายการ on ไป2 EP แล้วเมื่อวาน EP ที่สอง
รายการเหรอ2 EP ก็ตอนเนี้ยยังเริ่มไต่ระดับไปอยู่ Boy Genie Outing ฟินนอกบ้านของเรานะครับกำลังเข้มข้นเลย
อืม
ครับ
นะครับ2 EP แรกไป พัทยาไหม
ใช่
ใช่ไปพัทยาชลบุรี
ชลบุรี ไปชลบุรีก็รู้สึกว่าเป็น2 EP ที่ เขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยว
ไปเอามีมไม่ใช่ไปเที่ยวไปเอามีมไปเอามีมฮะ
ไปเอามีมไปเอามีมแต่ผมเชื่อว่า EP ต่อๆไปเนี่ยมันยิ่งหนักกว่าเดิม
ครับ
เละกว่าเดิมพี่
อืม
ความสนุกยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้น
เอาจริงๆอะแรกๆอะเรายังเกรงอยู่เพราะมันเป็น
ใช่ใช่
EP 1 EP 2 เรายังแบบงงๆอยู่ว่าเฮ้ยมาถ่ายอะไรยังไงแต่พอหลังๆอะเราจะรู้สึกว่า
ใช่ใช่ ใช่ อ่า จับทางได้แล้ว
จับทางได้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง ใช
มันก็จะมีความแบบ
่
enjoy มากขึ้น
อ่า
สนุกมากขึ้นแล้วก็แบบน่าติดตามมากขึ้นครับ
ถูกต้องครับ
มันต่างจากครั้งที่แล้วมาครั้งที่แล้วก็เคยมีรายการแบบนี้มัน
ต่างครับ
มูดมันต่างแค่ไหน
production ก็ต่างแหละครับจังหวะที่จะ movement ไปในสถานที่ต่างๆ มันจะมีกล้องตามตลอดอย่างเงี้ยอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
กล้องมันไม่ค่อยเยอะเท่าซีซั่นนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น production ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีทีมงานที่ค่อยๆบิวเรา
อืมอืม
อืม
ค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆจับทางพวกเราอะ
อืม
ว่าแต่ละคนมีทิศทางแนวทางไหนบ้างที่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากในกอง
อืม อืม
เอาจริงก็ต่างตรงที่แบบว่า ซีซั่นหนึ่งอ่ะเราแบบว่าใหม่เรา
อืม
อ่า
ยังไม่รู้จักกันดีพอ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่ามัน เกรงอยู่
ก้ำกึ่ง
อ่า
ก้ำกึ่งเกรงอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ว่าจะเล่นดีไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออจะเล่นดีไหมวะแบบเกรงใจไปเกรงใจกันมาอะไรเงี้ยแต่พอ
ใช่
EP ซีซั่น2อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่มีใครเกรงใจใครแล้วครับ
ใช่
อืม
อันนี้เล่นกันหมดใส่
เล่นกัน
แต่พอซีซั่นสองมันเหมือนแบบว่าต้องเอาชีวิตรอดนะหมายถึงว่าไม่สนใจใครไปฉันต้องรอดก่อน
ไม่มีพี่น้องเลย
โอ้ไม่สนใจครับแบบแจกเอาคะแนนกันอย่างเดียวครับหวังว่าจะเป็นผู้ชนะกันอย่างเดียวเลย
ไม่สน ใช่ คะแนน MVP ก็แจกแบบกระหน่ำ
อืม
spoil เลย บางทีเนี่ยคะแนน MVP เนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่ามีอะไรบ้างแต่สุดท้ายพี่เอสพี่ชอต
ครับ
อ่า
เปลี่ยนเอาหน้างานอย่างนี้ก็มี
เราไม่เถียงอ่ะ
เที่ยงแล้ว
ฮะ ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนสองคนนี้ใช่ครับ
อย่างแล้วไม่ได้
เออจริงๆอายุมันมีผลไหม
ครับผม
อายุเหรอ
มันมีผลมาเพราะแต่ละคนเพราะว่าอันแรกก็คือเล่นเรือกล้วยที่สองต้องขึ้นบันได
ครับ
แล้วแต่ละคนก็คือสภาพ
โอ้สภาพ
สภาพดูแบบ
เดี๋ยวอยู่นะคิวหนึ่งถ่ายสองเทปอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
อันแรกไปเอาดอก่อน
อ่า
เราเล่นอะไรอะ
อะไร
สักอย่างหนึ่งอะที่โผล่อย่างน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไออะไรนะไฟบอร์ดครับไฟบอร์ด
สักอย่างหนึ่งแล้วก็โอ้โห
อ่า
แรกเล่นทะเลอันที่สองเดินขึ้นเขาไปชมแลนด์มาร์คของเขาพัทยาซิตี้
อืม
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ก็ค่อนข้างที่อ่อมนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าต้อง boost ตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็อายุก็มีผลเหมือนกัน
เออ
อืม
แต่ว่าก็เนื่องด้วยทีมงานค่อนข้างบิวสำคัญมาก
อ่า
ใช่ครับ
อืม
แล้วเราสองคนช่วยกันบิวกันยังไงบ้างเพราะว่ามันบางทีมันต้องแบ่งเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
EP 1 2เราไม่อยู่ทีมด้วยกันแต่ว่า
ไม่ได้อยู่เดียวกันแข่งกัน
ด้วยความเป็น Pit Babe อะผมเชื่อว่าทุกคนอยากเอาชนะกันเองอยู่แล้วด้วยความที่แบบอุ้ยแข่ง เฮ้ยมันอย่างนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมเจอ
อ่า
ครับ
แน่เล่นแน่อะไรอย่างเงี้ยมันรู้ทางกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ยิ่งเป็นเกมที่แข่งอะไรเนี้ยไม่มีใครยอมใครครับไม่มีใครยอมใครเลย
ใช่ หนักหนักกว่าเดิม
โดยเฉพาะนี่ถ้าถามเรื่องอายุเนี่ยมันแล้วแต่คนจริงๆอย่างพี่นัทอย่างเงี้ยคือเวลาแข่งเนี่ยเขาเอาเป็นเอาตายนะ
อ่า ใช่ อ่า
อ่า
เออเขาไม่ได้มาแบบออดแองนะ
จริงจัง เดี๋ยวรอดู EP ต่อไปสุพนัทเนี่ยเป็นตัวที่แบบโอ้ แบบทุ่มเทเห็น
ตัว
ทุ่มเท
แบบอุ้ยไม่เอาไม่เล่นเกมนี้ไม่เล่นชิวๆแต่คนนี้คือสุดยอดของ
อ่า แต่พอเขาแน่นมากนะสุพนัทเนี่ย
แน่นแน่นจริง
พอบแน่นครับพอบ
เออ
แน่นจริง
ตรง
เหมือนเตรียมมาเองเลยอ่ะ
ใช่เต็มเอง
<laughs> ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนั้นคือเรียวเลยครับ
เต็มเองจริงแต่ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนี้ไม่มีเซต
จริงๆเม้นกับกาฟิลกังวลใครมากที่สุดว่าคนเนี้ยต้องแบบว่า
เรียว
คู่แข่งแน่นอน
กังวลเหรอ
กังวลพี่
เอาจริงไม่ค่อยกังวลครับสำหรับผม
โอ้โหเก่ง
แหม EP
ไม่ค่อยกังวล
เก่งเก่งแหมเก่งใช่
แรกเราก็โดนไป
เพราะว่าตอนนี้ spoil แล้ว MVP ผมอยู่ท้ายเลย
ทำไม
<laughs> spoil เลย spoil
อ๋อไม่ต้องลุ้นเลย
ไม่ต้องลุ้นตอนนี้ MVP ผม
<laughs> ครับ
ลุ้นบวยครับ
เอาแสดงว่าเราก็ไม่ต้องกังวลใครเพราะยังไงเราก็ได้ที่บวย
ผมแข่งตลอด
อืม
คือสุดท้ายคะแนน MVP ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครได้ที่ 1 หรือว่าที่ 2 ที่
อ่า
3 คะแนนมันแจก random
เออเรามีความสุขเนอะเราอยู่บวยอ่ะ
ใช่สุดท้ายแล้ว ต้องมีความสุขครับ ถ้าอยู่หัวแถวมันลุ้นกันเยอะ
อ่าคู่แข่งมันเยอะ
เราลุ้นท้าย ลุ้นท้ายนี่ผมนี่คืออุ้ยคู่แข่งน้อย
อ่ะไอ้คู่แข่งน้อยมีใครบ้าง
<laughs> อย่างพาเวลก็น้อย
ผมละหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
พาเวลก็น้อย
ผมละหนึ่งครับว่า EP ล่าสุดได้ศูนย์
กับ กาฟิวก็น้อย EP 2เนี่ยกาฟิว
EP ล่าสุดได้ศูนย์
ได้ศูนย์คือสุ่ม
อ๋อ อ่า
เล่นเล่นตั้งนาน
ลำดับคะแนนนี่คือสุ่มมาก ตอนนั้นกาฟิวเข้าลำดับที่แบบ
อ่า
8 ประมาณ 8 ใช่ไหม
แปดประมาณแปดแปดได้ศูนย์คะแนน
ได้ศูนย์คะแนนอะไรเงี้ยลีเข้าสุดท้ายยังได้ 5 คะแนนเลยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ทุกอย่าง มัน random อยู่แล้ว
เกิดขึ้นได้
ดูเบนซ์กาฟิลภูมิใจเนอะตำแหน่งบวยอ่ะ
ภูมิใจครับภูมิใจเราต้องภูมิใจครับ เราเต็มที่กับเกมแล้ว แต่ว่าคะแนนมันไม่เอื้อให้เรา
อ่า
ใช่ครับ
แล้วใครมาอันดับหนึ่งที่มันรู้สึกแบบว่ามันมาอยู่นั่นน่ะ
มันมาอยู่นั่นเหรอ
เออ
DrAllySunscreenbodyLotion อันดับหนึ่งแน่นอน
ครับผม
ไม่ใช่ใครมา
กิน
แล้วเบน
<laughs> อันนั้น
บีเฟสแล้วก็กินเบบี้
ต้องมาถามอย่างนี้เหรอ
บีสโนลำดับหนึ่ง
สโนว์
เออ
อยู่แล้ว
ใครมาอันดับหนึ่งหมายถึงใน
ไม่บอกครับถ้าลำดับหนึ่ง
เราดูแล้วรู้สึกว่า
ทรงเหรอ
เออ
เอาจริงทรงนะพี่นัท
อ่ะพี่นัท
ยังไงก็พี่นัท
จริงเหรอ
เขาเป็นแชมป์เก่านะ ซีซั่นที่
อ่า
แชมป์เก่า
แล้วเขาเป็นแชมป์เก่า ปีนี้เขา ลุ้นแชมป์อยู่
อ่า
แต่ว่าถ้าเต็งหนึ่งพี่จริง ๆ แล้วอ่ะ น้องภู ผมว่าน้องภูกฤตตินนี่แหละน้องภูภูนี่แหละ
หรอ
อ่า
ผมคิดว่าเขามี skill การขี้โกงค่อนข้างเยอะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เขามี skill แบบสามารถแบบ ไปทางไหนก็ได้อ่ะเออจับทางเขาไม่ค่อยถูก อันเนี้ย
ครับผม
เหมาะสำหรับได้ที่หนึ่งนะผมว่าเออเหมาะเหมาะเหมาะ
มีอะไรจะฝากถึงภูมิไหมว่าเป็นคนขี้โกง
ไม่มีครับ
เออ
โตไปไม่โกงน้อง
เขาโตแล้ว
โตแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเขามีกล้ามแล้ว
โอเค ทำไมรู้อ่ะ
เออ เขาวันนั้นเขาโชว์ทีที่แล้วเขาโชว์แล้ว
อ๋อ
โอเค
เออ
ครับผม
แต่ของเราก็คือจะคลองบวยไปเลย
เฮ้ย ยังไม่บวย ลุ้นบวยพี่ ลุ้นบวย ยังไม่บวย
ยังมีอีกหลาย EP ให้แก้มือ
ยังมีอะไรพี่
ยังมีหลาย EP
ไอพี่ต่อไปมันจะต้องมีอะไรยังไงอีก
ผมบอก EP ต่อไปอ่ะเออจะมีภูเขา มีทะเลไปแล้วนะ มีภูเขา
มีภูเขามีวัด
มีวัด มีโอ้ยมีอะไรอีกอะ มี
มีเยอะเอา
adventure adventure ส่วนใหญ่เนี่ยเราได้ทำทุกอย่างใน EP นี้ ติด glam ก็มี
ครับผม
ติดเขาก็มี
อ่า
อืม
ติดหนี้ก็มี <laughs> เออนะครับ
เออ
ก็รอลุ้นนะครับ ออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับ ทางช่องวัน 31 นะครับ
ครับผม 22:15 ครับทางช่องวันนะครับ
<laughs> ครับผม
อ่ะซีรีส์เป็นไงบ้างเราของมาถึงคิวเรายัง
ถึงแล้วครับ เราสองคนได้ถ่ายไปแล้วก็ค่อนข้าง
ครับ
soft ๆอยู่สำหรับซีนของเรา
ของเราสองคนก็
อืมอืม
ยัง soft ๆอยู่
ยัง soft ๆอยู่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าเยอะครับ
ใช่ ยังไม่ค่อยหนัก ใช่
ส่วนหลักๆก็จะไปเป็นพวก X Hunter ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับที่
ใช่
ถ่ายกันเยอะ
ที่อยู่ด้วยกันนักแข่ง
อืมอย่างคู่เรามันจะได้รักกันไหมเพราะว่าหลายคนลุ้นว่า
ก็บอกแล้วไงได้รักกัน แต่รักกันวิธีไหนเดี๋ยวว่ากัน
มีนำเสนอมามีเสนอพี่ปีเตอร์ไปไหมว่าอยากเอามาเป็นดีไซน์แบบไหนเพราะว่า
อ่า
ซีซั่นแรกมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ ยังไม่ชัดเจน
ถ้าดีไซน์เหรอ
อ่า
ผมว่าเป็น feel แบบ เพื่อนที่
ไม่เกี่ยวนะห้องเย็น
อ้าวทำไมยัง
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ดีไซน์ไงดีไซน์
ไม่หารเหรอ
อยาก spoil ก็ spoil เลยนะ
ดีไซน์ดีไซน์ผมคิดว่าเป็นเพื่อนที่ มองตาก็รู้ใจกัน
อ่า
อ่า
ก็อาจจะเหมาะกับทั้งตัวคิมแล้วก็เคนตะก็ได้
อ่าอ่า
อ่า
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่ lonely ทั้งคู่
อ่า
มาตัวคนเดียวทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเหมาะกับ character ของเขาทั้งสองคน
ซึ่งมันเป็นเหมือนบทมาที่เราอ่านมาที่เราพูดมาเมื่อกี้
ผมว่าไม่คล้ายนะ <laughs> วันนี้ผมพูดลอยๆ
อ่าจริงๆกับฟิลว่ามันแตกต่างตรงไหน
แตกต่างตรงไหน
กับสิ่งที่เบนพูดเมื่อกี้เหมือนในบทเลย
<laughs> ไม่หานนะอย่างเงี้ย
<laughs> เอาจริงนะด้วยความซีซั่นหนึ่งอ่ะคือตีกันทั้งคู่นะครับพอกลับมา
อืม ใช่
อารมณ์ของบทอ่ะก็อาจจะไปทางเพื่อนมากกว่าเพราะว่าสองตัวเนี้ยคือไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ได้สนิทกันไม่ได้แบบว่ามีแบบความ
อืม ไม่ได้อยู่ในจักรวาล
เห็นอัน
ลึกซึ้งกันอะไร
เดียวกัน
นี้เห็นด้วยใช่ไหมกับสิ่งที่พูดเมื่อกี้
เงี้ย เห็นด้วยเห็นด้วยครับ
โอเคโอเค
โอเค
ก็มีความ
ถ้าหาร
อันนี้
เป็นไปได้ที่จะเป็นแบบเพื่อนกัน
รวมนะ
หารหาร
เพื่อนสนิทกัน
หารรวมนะ
หาร
เพราะเมื่อกี้แยกนี่เห็นรวมแล้ว
<laughs> อันนี้เห็นด้วยนะ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าความรักอ่ะมีหลายแบบ
<laughs>
ความรักมีหลายแบบจะ
จริงจริงจริง
อ่า
รักแบบไหนก็ต้องไปลุ้นเอาครับ
อ่า อาจจะรักแบบดุดันก็ได้ใครก็ไปรู้
รักแบบเพื่อนก็ได้รักแบบว่า
ว่าเพราะนี่ก็นักฆ่าไงนี่นักฆ่าผมก็นักแข่งก็มีอาจจะมีความแบบ
คนรู้จักก็ได้ อืม
hot hot สู้กันก็ได้
นะ
ให้กาฟิลดีไซน์ Character เราสองคน
อ่าลอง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 
ว่าเป็นแบบไหน
อันนี้ผมเป็นเพื่อนแล้วนะอันนี้คุณไปไหนเอา
อ้าวอ้าว
เอาผมก็ทางเพื่อนไง
เอาโอเค
เออ
อ้าวผมจะไปทางแฟนเหรอ
เอา
ได้เหรอ
ได้นะ ก็ไม่เอาไม่แน่
ไม่บทอะได้เหรอ
เออ
<laughs> ก็รอลุ้นรอลุ้นแล้วกัน
เออ
ครับผม
อย่างในซีซั่นนี้หลายคนค่อนข้างฟิตคู่เราเป็นยังไงบ้างฟิตหุ่น
ฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าภูเขาก็เต็มที่มาก
ภูเหรอ
เขาไปฝึกกับนัททิวเลยนะ
เขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
อ้าวเพิ่งไม่เห็นซีซั่นนี้เหรอ
ใช่ <laughs> เพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้ดิ
อ้าวเพิ่งเห็นผลเหรอ
เขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วอย่างภูนะอย่างคู่เราสองคนเนี่ยอย่างตัวของเคนตะเองเนี่ยเขาเป็นนักฆ่าอยู่แล้วเขาต้อง
อืม
อืม
มีความ firm ขึ้นแต่ตรงนี้กาฟิลก็ค่อนข้างที่จะกิน
ครับผม
clean เพิ่มมากขึ้นนะ
ใช่ช่วงนี้ก็กินคลีนออกกำลังกายหนักครับผมเสียเงินไปเยอะ
ใช่ ใช่ อ่า
เออ
<laughs> นะฮะ
อย่างผมก็เขาเรียกว่า
ไม่ทำอะไรเลยทำอะไรไหม
กิน
อย่างเดียว
กินให้เยอะขึ้นเพราะว่า
อ๋อร่างกายต้องการโปรตีน
ใช่ต้องการโปรตีนเพิ่มมากขึ้นเนื้อ
นะฮะ
อ่ะ
สัตว์แบบเนี้ยชอบเลย
อ่ะแล้วฟิตไหม
ฟิตครับ
ออกกำลังกายยังไงบ้างสำหรับเบนต้องปั้นหุ่นยังไง
ออกกำลังกายเหรอโอ้ยไปบอยเจนี่ได้ออกทุกวันครับ
เออ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยผมว่าได้ทุกส่วนสำหรับผม
อ่า
แม้แต่วันนั้นคุณไปเตะบอล
ใช่ครับ อ่า
ไปเตะบอลเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพิ่งเตะบอลมา
จริงๆเบนอยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลมะ
อะไรนะครับ
อยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลมะ
ร่างทอง ความเป็นจริงแล้วนะอยากเป็นสักครั้งหนึ่งอยากทำให้ได้แบบนั้น
เอาว่าความเป็นจริงเหรอ อ่าตั้งเป้ามากี่เดือนหรือว่ากี่ปี
ตั้งเป้าเหรอเอาแล้วทุกคนคาดหวังแล้วตั้งเป้า
อ่า
ในปีนี้แล้วกันจะทำให้ได้
โอ้ยมันเป็นผู้ชายมันต้องระบุไปเลย
ระบุไปเลยเหรอก็ระบุแล้วไงผู้ชายปีนี้
เออ ปีนี้มันโหไม่นี่มันเพิ่งต้นปีกุมภาเลยตั้ง
ไตรมาสไตรมาสไตรมาสที่สี่ไม่เกิน
ปลายปีแล้ว
เอ้า <laughs> ผู้ชายเราต้องพูดเราทำให้ได้อ่า
อ่า
มันถ่ายจบไปแล้วนะพี่
<laughs> ไตรมาสที่สี่ไง
ไม่แต่มาที่สี่มัน on จบแล้วมั้ง
เพิ่ง on
ไม่ใช่ฉัน
on แล้ว <laughs> on อยู่ on อยู่
on อยู่ on อยู่
ตอนนั้น fan meet แล้วไง
อ่า
อ่า
ตอนนั้น fan meet แล้ว
ไตรมาสที่สี่ได้เห็นแน่
ได้เห็นแน่ fan meet
แล้วไตรมาสสองไตรมาสสามเราไปทำอะไรทำไมไม่เห็น
practice อยู่
อ่าอย่าง
พัฒนาตัวเองอยู่ในเรื่องของรูปร่าง
อ่า อ่า
เพราะเราเป็นคนตัวเล็กไงอาจจะต้องใช้เวลา
ซึ่ง ซึ่งที่เราพัฒนาจะได้เห็นในซีรีส์ไหมหรือว่าไปเห็นใน fan meet เลย
fan meeting ครับนี่พูดอยู่
อ๋อแต่ในซีรีส์ไม่เห็น
<laughs> ในซีนี่อาจจะได้เห็นแรมแรม อ่า
เออก็ฟิลมีอะไรจะเสริมไหม เราไม่เราเสริมผมหน่อยไหมว่าทำไมมันจะไม่ได้เห็นในซีรีส์
เอาจริงๆนะ
เอาเราดูเอาถ้าได้เห็นก็ไปทาง love scene แล้วนะ
อ้าวก็ต้องอยู่แล้วไง NC ไง
เอา
มันก็อาจจะเห็นแบบว่าบ๊อบบ๊อบแบมแบมครับบ๊อบบ๊อบแบมแบม
อ่า
เป็นสิ่งที่มองเห็นแต่จับต้องไม่ได้เหรอ
มี ใช
เป็นวิญญาณเหรอ
่ จับต้องไม่ได้คือมันบอกไม่ได้จริงๆถ้าดูในช่องวันเนี่ย
เออ
อ่า
ก็อาจจะเห็นบ๊อบบ๊อบแบมแบม
อ่า
แต่อาจจะต้องไปดูแบบว่าเวอร์ชันเต็มๆ
อ่ารอดูแล้วกัน
รอดูรอดู
อย่างนี้ถ้าคนเขาตั้งตารอเบนจะยังไง
ตั้งหน้าเลยครับผม
เออ
ไม่ต้องตั้งตาอย่างเดียวตั้งหน้ารอ
ท้าทายนะ
นะ <laughs>
อยู่ใน YouTube นะ
และ
ดิจิตอล
ผมสัญญาว่าไตรมาสที่สี่
ครับ
ปีด้วยระบุด้วย
ไตรมาสที่สี่ปี
พูดให้มันเต็มปาก
2568คศแล้วกัน
เอ้า
อ้าว
เอา
มึงสิ
พันกว่าปี
พศ2568
โอเคครับ
ไตรมาสที่4
ไตรมาสที่สี่เจอแน่
เจออะไร
เจอผมไง
กาฟิลคิดว่าเขาพูดเชื่อถือได้มาจากหลังที่เรารู้จักเขามาเกือบ 2 ปีเนี่ย
เชื่อได้เอ้า
เอาเขาก็
ไม่2 ปีก็ปีเดียว โอ้พี่นับยังไงเนี่ย
เออเชื่อถือเขาได้ไหม
เออ
ไม่เชื่อได้เชื่อได้เอาจริงๆนะเขาเห็นเขาพูดเล่นแบบเนี้ยคือเขาก็เป็นคนจริงจังอยู่อะไร
ครับทำจริง
เออแล้วทำไมเราไม่ทำพร้อมเพื่อนไปเลยอ่ะในเมื่อ
อย่างเงี้ยครับ
นะ
เพื่อนเขาไปแล้วอ่ะ
เพื่อนทุกคนทำ
เออ
ผมก็ทำ
อ่า
ใช่เพื่อนทำเยอะไงเราก็ทำเยอะเหมือนกันแต่เราไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ่า อ่ามีถามกาฟิลมาเพราะว่าเขาบิวมาแบบนี้เหมือนในรูปโปสเตอร์นี่เห็นไหม
ใช่ครับ ไหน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 
นี่คาดหวังว่าจะใส่ชุดนี้กันมานะเนี่ย
อ้าว
เอา
เออ
ไม่บอกล่ะ
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
พักแป๊บนึงเปลี่ยนผ้า พี่ไม่ติด
<laughs> ไม่ดีนะฮะ
เออมีแบ่งปันให้เขากิน
ครับผม
clean ด้วยมั้ยกาฟิล
เอาจริงๆก็ชวนเขากินตลอดเพราะว่าไปกองเนี่ยเราก็จะสั่งแบบว่าไข่ต้มตลอด
อืม เอาครับ ไม่ใช่แค่กาฟิลทุกคน
อืม
กิน clean ทั้งนั้นกอง Pit Babe
ครับผม
เบนซ์ล่ะ
กินเกลี้ยง
ไข่ต้ม กินเกลี้ยงเลย clean ไม่เหลือ
<laughs> กิน
อันนี้
อ๋อก็คือเป็นคนเก็บ
เกลี้ยง
เกลียบรายละเอียด
อืม
เออ
จริงไม่เชื่ออีกละ
อ่ะไม่เชื่อได้ไงหน้าเราดูแบบ
เชื่อปะเนี่ย โอ้โห กาฟิลพูดเลยกาฟิล
เออ แสดงว่าเราก็กิน clean เหมือนกันยืนยันตรงนี้
จริงเอากาฟิลพูด
กินกินกินครับกินกิน กิน
เบนไม่เชื่อตัวเองเลยเนี่ย
กิน
เอาจริงกินจริง
กินกิน
หรือเราช่วยเขาบิวบ้างไหมกับบิวช่วยเขา
บิวอะไร
มี
บิวไหม
บิวกิน
การแนะนำมันว่าต้องเพิ่มตรงไหน
บิวยังไงนะฮะ
แบบเอออะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเห็นหุ่นเขามาแล้วไงเราต้องแบบ
เออ
เพิ่มตรงนั้นขยับตรงนี้
เออบิวนิดนึง
โอ้ผมยังใช้เทรนเนอร์อยู่เลยพี่
เออก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไง
อ่า
ให้กาฟิลเป็นเทรนเนอร์ให้เบน
เอาจริงๆเรื่องนี้คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้บิวเพราะว่ามันต้องเฉพาะคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีแบบว่าชวนกิน clean มากกว่า
อ่าอ่า ใช่ใช่บิวผิดถ้า บิวผิด ถ้าบิวผิดจุดนี้โอ้ยบางทีแย่เลยละพี่
อ่า
บางทีอ่ะมันไปโตตรงอื่นเนี่ยมันยากเลย
อ่าอ่า
ตรงไหนเราเน้นตรงไหนบ้างเราเน้นตรงไหนว่ามันต้องบิว
สมมติว่า ก้อนท้องมันโตข้างล่างอย่างเดียวมันไม่ได้
หกนะหก
ครับ
ข้างบนไม่ใช่ ข้างต้องโตข้างบนบ้างมันต้องเกิดการสมดุลระหว่างร่างกายด้วย
เออ แก้มเราต้องเน้นมา
แก้มเราต้อง จอลายต้องขึ้น <laughs> แก้มเราต้องจอลายต้องขึ้น
เออ
นะครับ พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะสุดท้ายแล้วจะได้ดูเมื่อไหร่
สุดท้ายนะครับขอฝากด้วย
ไม่เดี๋ยวค่อยฝากตอนหลังเอาที่ก่อนซีรีส์ได้ดูเมื่อไหร่
ครับ อ่ะ
ก็
กลางปีเนี่ยหลังบอยเจอนี่
หลังบอยเจอร์นี่จบครับ หลังบอยเจอร์นี่จบได้ดูแน่นอนครับ
เมษานี้
ประมาณเมษาครับ
ครับผม
ได้ดู Pit Babe
Pit Babe แน่นอนครับ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ากำลัง on อยู่
กำลัง on อะไร
ปลายปี
สิ้นปีไปอันนี้แล้วไง แฟนมีแล้วไง
ใช่ไหม อ่ะดู
สิ้นปี กลางเดือนเมษาอาจจะ
อ่า
ปลายสิ้นเดือนหลังจบบอยเจอนี่เนี่ยคุณได้ดูแน่นอน
ต้นพฤษภาได้ดู Pit Babe
ครับผม
ธันวาได้ดูซิกแพคเบนซ์
เอา
อ่า
อ่ะ
ซูมหน้าครับ
อ่ะ
จะได้รู้ไงว่าพี่เป็นคนผมจะทำให้ดู
กาฟิลเป็นพยานให้พี่
ครับ
ทุกคนเป็นพยานไตรมาสที่
4
ทำอะไรนะครับ
สี่
พุทธศักราช 2568
<laughs> พุทธศักราชด้วย
ใช่
อ๋อโอเคร่างทองนะครับ
ร่างทองร่างทอง
เออ อ่ะสุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์ที่ถือในมือกลิ่นเฉพาะตัว
ทำไม่ได้ ครับผมขอฝากนะครับ Dr. Ally Sunscreen Body Lotion นะครับทั้งสองกลิ่นด้วยนะครับกลิ่น
ครับ
Be Fresh ครับ
แล้วก็กลิ่น Baby Snow นะครับ
นะครับเราสองคนก็ใช้อยู่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับรับรองว่าดีต่อผิวหน้า
ครับผม ครับผมผิวกายนะครับผิวกาย
ของคุณแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ออกแดดบ่อยๆหรือว่าคนที่ทำงานใน indoor ก็ตามนะครับใครที่เจอแสงแดดอะไรเงี้ยตัวนี้สามารถช่วยได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ
ใช่ ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
อินเสิร์ตจ้า
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่งานพรีเซนเตอร์มัน
ตรงนี้นะตรงนี้นะ